เราใส่ของได้เยอะมาก วันนี้ฉันจะพาที่รักเอา มิวเอ็กซ์คันใหม่ของฉันไปเที่ยวทริปแรก แต่ที่รัก
ได้เลย เจรถ
ไม่ ฉันจะขับเอง
โอ้เสียความรู้สึกเลย ไอเราก็ รถใหม่ด้วย เอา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 
ไปตั้งแต่ตรงนี้
เดี๋ยว โอ้ โอ้เด็กซื้อมาก็ได้ทดลองเลยนะ ระบบเอดัสใหม่นี่ โอ้
อ้าวฉันว่าฉันจะถอย ฉันเข้าเกียร์ผิด
ฉันจะถึงไหมทะเลนี่ หัวใจจะวายเอาไปทั่ว
ถึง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 
เอาเอา
เออเออ มันไปทางไหนอะ
โอ้ยนอนรถเราน่ะมี Apple CarPlay อยู่ เดี๋ยวฉันเชื่อมต่อให้แกเอง
อ๋อ
ง่ายๆเลย
อ๋อ หมายถึงเข้าแผนที่ในในนี้เลยใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
เห็นไหม เราจะไปไหน
อ่าอ่าอ่าโอเค โอเคตั้งเรียบร้อย
แค่นี้เอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันปรับอุณหภูมิแอร์ให้แกนิดนึง รถคันนี้ปรับอุณหภูมิแยกได้ด้วย
อ้าวแม่แดด เจ๋เลย ไม่ได้ทาครีมกันแดดมาซะด้วย
แกจะกลัวอะไร รถของเรามีนี่กระจกป้องกันรังสี ยู วี เอ ยู วี บี นู่นแกจะกลัวอะไรแดดไม่ไม่กลัวจ้า มันไม่ได้กินเราหรอกจ้า
เอาพ่อ พ่อนั่งทำอะไรตรงนี้ ออกไปหนูจะนั่งตรงนี้
เอา เอาก็ตรงนี้มันสบายเนาะ
พ่อไปนั่งข้างหน้าเลยตัวใหญ่เท่าควายแล้วเนี่ยมานั่งข้างหลังได้
สวัสดี
อ้าสวัสดีค่ะคุณป้า
โอ้ ยจะชวนเจ้ไปเที่ยวเนี่ย คือไปวันธรรมดาไปเลยวันเนี้ยวันหวยออกไม่รู้หรือยังไง ตายแล้วโน้ตบุ๊กแบตหมด
อ้ายอ่ะชาร์จชาร์จตรงนี้ค่ะป้าชาร์จตรงนี้ได้ค่ะเนี่ย
ชาร์จได้เหรอ
ได้ได้ได้ตรงนี้มีที่ชาร์จค่ะป้า
โอ้ไหนไหนไหน
นี่เลยค่ะ
แบบไฟบ้านเลยเหรอเนี่ย
เออชาร์จเลยชาร์จเลย
สุดยอดมากเลย โอเคมาแล้ว ได้เลยค่ะลูกค้าค่ะ
อื
<laughs> ไป
ม
ออกตัวได้ โอ้ยมิวเองนี่นั่งสบายจริงๆเลยอ่ะ
อ่า
อืมว่าแต่ตอนนี้เราถึงไหนแล้ววะ
อ่าถึงนางรองแล้วค่ะเจ
ถึงนางรอง
๊
เฮ้ย
แล้ว อืมอืมอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราลืมอะไรกันไหมเจ๊
ลืมอะไรเหรอ
ฮะ เราลืมอะไรไหม
โอ้ย ชิบหายแล้วลืมรับอีเจบ้ง
ลืมอะไรอ่ะ อ้าว
รอฉันด้วย รอฉันด้วยรอฉันด้วย